สวัสดีครับ ผมเด็กชายกฤษกร เครือลา วันนี้จะมาอ่านนิทานความเป็นมาเรื่องพระอภัยมณี นิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณี เป็นวรรณคดีที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผลงานดีเด่นเรื่องหนึ่งของสุนทรภู่ ด้วยเหตุที่วรรณคดีเรื่องนี้มีความแตกต่างจากวรรณคดีเรื่องอื่นๆ แม้ว่าเนื้อหาตอนต้นของเรื่องจะยังคงรูปแบบการแต่งตามขนบการแต่งวรรณกรรมจักรๆ วงศ์ๆ ทั่วไป กล่าวคือเรื่องจักรๆ วงศ์ๆ มักกล่าวถึงตัวละครเอกเป็นโอรสกษัตริย์ ต้องไปเรียนศิลปวิทยากับฤๅษีหรือพราหมณ์วิศาปโมกข์ แล้วจึงกลับบ้านเมือง ระหว่างนั้นตัวละครเอกของเรื่องหรือชายามักถูกยักษ์หรือโจรลักพาให้พลัดพรากกัน ภายหลังจึงตามหากันจนพบ แต่นิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณีของสุนทรภู่ต่างออกไป คือเป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นแนวคิดแปลกใหม่เกี่ยวกับตัวละคร ฉาก สถานที่ และให้ความรู้ในเรื่องคติสอนใจในการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้พระอภัยมณียังถือเป็นตัวแทนโลกทัศน์ของสุนทรภู่ที่มีต่อชาวต่างชาติ ด้วยชาวสยามในสมัยนั้นส่วนใหญ่มีมุมมองด้านลบต่อชาวต่างชาติ โดยมองว่าสาเหตุการเข้ามาเพื่อแสวงหาและกอบโกยผลประโยชน์ทางทรัพยากร แต่สุนทรภู่มองในมุมกลับกันว่า สยามก็น่าจะได้รับประโยชน์จากชาวต่างชาติ เป็นต้นว่าวิทยาการต่างๆ ที่สำคัญสุนทรภู่ยังแสดงโลกทัศน์เกี่ยวกับสตรีที่แตกต่างจากโลกทัศน์ของคนในสังคมร่วมสมัยด้วยกัน เช่น ยกย่องว่าสตรีมีปัญญาความรู้ หรือสตรีมีภาวะผู้นำ โดยนำเสนอผ่านพฤติกรรมของตัวละครสตรี